จะเล่าเรื่องดาวเกตุนะครับหรือดาวพระเกตุนะฮะให้ฟังแบบง่ายๆนะฮะ อี พี สองนะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อคลิปแรกนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของดาวเกตุในมุมโหราศาสตร์นะฮะหรือมุมโหราศาสตร์ไทยนะครับทีนี้ฮะมันก็ต้องมีเรื่องของ ตำนานของดาวพระเกตุนะครับฉะนั้นช่วงนี้ มาละไปก่อนไปก่อนไปก่อน โอเค เรื่องของตำนานของดาวพระเกตุนะฮะ ดาวพระเกตุเนี่ยมันเป็นดาวที่ไม่มีตัวตนนะครับใครที่บอกว่าดาวพระเกตุนะครับหน้าตาเป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็มีประวัติอย่างไรนะฮะมันไม่มีนะฮะในเรื่องของตัวตนมันไม่มีรูปลักษณ์นะครับจับต้องได้มันไม่มีอยู่วงโคจรนะครับอยู่คู่กับดาวอะไรหรือว่าวงโคจรแบบไหนนะฮะแต่ว่ามันเหมือนกับดาวทิพย์นะฮะดาวสมมุตินะฮะแต่ว่าพอคนที่เขานำมาใช้นะครับในเรื่องของการพยากรณ์เนี่ยโอเคมันก็มีผลนะครับต่อเนื่องแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดสิ่งสิ่งนั้นนะครับเขาก็เลยมองว่าเออดาวพระเกตุเนี่ย มันสามารถจะนำมาใช้ทำให้การพยากรณ์มันแม่นยำขึ้นทำให้การพยากรณ์มีสีสันแล้วก็มีความละเอียดมากขึ้นอะไรแบบนี้นะฮะต้องบอกก่อนเพราะว่าบางคนเอ๊ะดาวพระเกตุมันเป็นยังไงเนาะมองบนฟ้าอยู่ทิศองศาไหนไม่มีนะฮะ มันเป็นภูมิปัญญานะครับจริงๆก่อเกิดตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับที่นำมาใช้แล้วทำให้การพยากรณ์มันละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับ เวลาที่เราดู โหราหรือว่าฟังโหราศาสตร์นะฮะกับดาราศาสตร์นะฮะมันจะมีบางเรื่องที่มันย้อนแย้งกันก็พอสมควรนะฮะฉะนั้นมันก็เหมือนกับศาสตร์ศาสตร์หนึ่งมากกว่านะครับพอเอามารวมกันแล้วมันจะทะเลาะกันได้ถ้าเออดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารดาวราหูอยู่ไหนดาวราหูไม่มีเพราะมันเป็นเงาของโลกดาวพระเกตุดาวพระเกตุไม่มีมันดาวทิพย์นะฮะพันโหราศาสตร์ไทยเขาก็จะหาศาสตร์ในการทำยังไงก็ได้ให้การพยากรณ์แม่นยำนะฮะเพราะฉะนั้นเป้าหมายของโหราศาสตร์คือทำยังไงก็ได้ให้เวลาที่ดูดวงแล้วนะครับเออดูดวงเราแล้วแม่นยำขึ้นละเอียดขึ้นเข้าใจมากขึ้นแล้วก็รู้ว่าที่มาที่ไปของชีวิตเราจากนี้ไปมันจะเป็นยังไงมากขึ้นฉะนั้นนี่คือเป้าหมายของโหราศาสตร์นะครับโอเคเนาะ ต้องบอกว่า ถ้าตามตำนานนะครับมันมีคำว่านิทานชาติเวรนะครับ มันก็จะมีเรื่องเรื่องนึงเขากล่าวถึงดาวพระเกตุนะฮะว่า จริงๆแล้วดาวพระเกตุนะครับมันคือหางของ ดาวราหูนะฮะใครที่เคย เวลาไปวัดนะครับหรือว่าไปที่ไหนก็ตามที่เขาสร้างรูปปั้นดาวราหูเห็นไหมฮะมันจะเป็นราหูแล้วก็กำลังอมนะฮะพระอาทิตย์พระจันทร์นะครับเนี่ยถืออย่างนี้นะฮะแล้วก็ เราก็จะเห็นว่าข้างหลังของดาวราหูนะฮะมันเหมือนกับเอ๊ะทำไมราหูไม่มีตัวไม่มีขาถูกไหมฮะ แท้จริงแล้วนะฮะ แต่ก่อนเนี่ยเขามีเป็นหางนะครับเป็นหางนะนึกออกไหมฮะว่าเป็นยักษ์นะฮะแล้วก็ข้างล่างเป็นหางเหมือนงูเลยนะครับ นี่นะฮะตำแหน่งเนี้ยแต่ก่อนนี้เขาบินไปมาแบบนี้นะฮะราหูแล้วก็ครึ่งล่างเขาเป็นพระเกศนะฮะ ปรากฏว่ามีครั้งหนึ่งนะครับที่ เจ้า ราหูนะฮะ ดันไปทะเลาะหรือมีเรื่องนะครับ กับพระอินทร์นะฮะบางคนก็บางคนก็บอกเป็นพระอิศวรบางคนก็เป็นพระศิวะนะครับแล้วแต่ตำนานเพราะว่ามันเป็นตำนานที่แล้วแต่ใครจะเขียนนะฮะแต่อย่างน้อยให้รู้ว่า พอรบกับพระศิวะหรือพระอินทร์หรือว่าอะไรก็ตามนะฮะ ปรากฏว่าเจอจักรนะฮะจักรนะครับไม่ใช่จักรเย็บผ้านะฮะคือจักรที่วงกลมๆนะฮะนี่แหละ เหวี่ยงฟิวนะครับพระอินทร์เขาเหวี่ยงนะครับจักรแล้วก็ตัดกลางลำตัวนะครับพอสู้กันนะฮะพอกลางลำตัวของราหูนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นในวัดว่าเออราหูทำไมเห็นมีแค่ครึ่งท่อนนะฮะขาไปไหนจริงๆไม่มีขานะฮะและอีกครึ่งท่อนที่ถูกตัดไปฮะมันก็ร่วงหล่นลงไปนะฮะกลายเป็นดาวพระเกตุแบบเต็มตัวนะฮะเพราะฉะนั้นดาวพระเกตุเนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปคือเขาก็อยู่ร่างเดียวกับราหูสมัยก่อนนะครับพอถูกจักรตัดปุ๊บนะฮะมันก็เหมือนกับจิ้งจกนะฮะไม่ตายนะครับคือไม่ไปเพียวเฉาตายเขาก็กลายร่างมาเป็นพระเกตุนะครับนี่ฮะเป็นเป็นตำนานเขาเรียกตำนานนิทานชาติเวรนะฮะแต่ เขาก็เขียน ในเรื่องของดาวพระเกตุอีกมุมหนึ่งนะครับว่า ดาวพระเกตุเนี่ยเกิดจากพญานาคนะครับเออมันมีเขาเรียกคัมภีร์เฉลิมไตรภพนะฮะ เขาบอกพระเกตุนะครับเกิดจากพญานาคนะครับเอาพญานาคนะครับพระศิวะพระอิศวรฮะเอาพญานาคมา เก้าตัวนะครับนะเก้าตัวนะแล้วมาบดนะครับบดขยี้เลยนะฮะให้บดแล้วก็ป่นให้กลายเป็นเหมือนผงแป้งเลยนะครับอืมเรียกบดป่นเป็นผงนะฮะแล้วก็นำผ้าสีทองนะฮะเอามาแล้วเอา ไอ้บด ผงที่ใส่นะฮะผงพญานาคนะฮะทั้งเก้าตัวเนี่ยเอามาเสร็จแล้วก็เอาน้ำอมฤตนะครับคือน้ำชุบชีวิตนะฮะแล้วก็พรมปั๊บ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 นะฮะ ปรากฏว่า ตำแหน่งที่ผงที่พญานาคที่ป่นอยู่นะครับก็กลายร่างนะฮะเป็นเทพบุตรนะฮะไอ้ร่างกายสีทองเลยแล้วก็ ให้นามว่าเป็นพระเกศนะครับนี่ฉะนั้นมีตำนานพระอาทิตย์เขาก็ทำจากอะไรก็ตามเนี่ยพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารเนี่ยก็จะมีที่มาที่ไปคล้ายๆกันนะฮะก็คืออยู่ที่ว่าจะเอาอะไรมาบดป่นนะครับเป็นผง แล้วก็พรมด้วยน้ำชุบชีวิตนะฮะก็กลายร่างเป็นเทพบุตรพระเกศนะฮะมันจะมีเทพบุตรพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารอะไรครับเพราะฉะนั้นพระเกศเขาก็มีที่มาที่ไปของเขาเหมือนกันนะฮะ เวลาที่เขานำมาแต่งเป็นนิทานชาติเวรเขาเอาไว้ให้สำหรับเราจำนะฮะเราจำได้ว่าโอเคนะพระเกศนี่คือเลขเก้านะโอเคแล้วสีจริงๆมีหลายคนฮะบางคนบางคนบอกว่าเป็นสีทองบางคนเป็นสีบรอนซ์แล้วแต่นะฮะแต่เขาก็นำมาใช้ในการพยากรณ์ว่า ดาวพระเกตุเนี่ยพอไปอยู่ที่ไหนนะครับมันก็ทำหน้าที่คล้ายๆนกสองหัวนะฮะในคลิปแรกผมทำ อี พี หนึ่งไว้บอกว่าดาวพระเกตุนะฮะพอไปอยู่ โคจรนะครับไปอยู่ในตำแหน่งของดวงชะตาของใครนะฮะที่ดวงคนนั้นเขากำลังดีๆอยู่นะฮะหรือว่าพื้นดวงเขาดีนะฮะมันจะเสริมเชิดชูให้ดีดีแบบยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับนะถ้ามีตังอยู่แล้วนะฮะดวงการเงินดีนะฮะพอพระเกตุเข้ามาโคจรปึ้งทับนะครับมันก็จะทำให้คนคนนั้นรวยขึ้นไปอีกนะฮะแบบนี้เลยนะ หรือถ้า ดวงใครนะครับ ดาวการเงินก็ไม่ดีนะฮะช่วงนั้น โอ้โหดาวการเงินก็เหี่ยวเฉาอีกนะฮะดาวพระเกตุมาโคจรทับนะครับพระเกตุเห็นอาเองอ่อนแออยู่ใช่ไหมงั้นต้องซ้ำให้ จมดินไปใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นพอดวงใครแย่ๆอยู่นะฮะและดาวพระเกตุก็ไม่ดีครับไอ้ดาวอื่นดาวการเงินก็ไม่ดีนะฮะพอดาวพระเกตุเข้ามาทับปึ้งนะฮะ ยิ่งหนักหน่วงใหญ่นะครับนี่พระเกตุมัน มันมันประเภทแบบ เห็นใครดีก็โอเคเข้าร่วมด้วยเห็นใครที่แย่เขาไม่ช่วยนะฮะเขาซ้ำลงมาฮะเนี่ยฮะก็เรียกว่าที่มาที่ไปแล้วก็หลักการทำงานของดาวพระเกตุนะครับ ที่เราเห็นนะฮะเพราะฉะนั้นดาวพระเกตุเขาย้ายวันที่สี่พฤศจิกายนนะฮะถึงวันที่สามสิบเอ็ดเดือนธันวานะครับก็คือดาวพระเกตุเขาจะโคจรทุกสองเดือน เขาถึงจะย้ายบ้านไปอีกราศีหนึ่งราศีหนึ่งไปเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้น ตอนวันที่สี่นะครับพฤศจิกายนเนี้ยจนถึงวันสามสิบเอ็ดนะฮะเขา มาอยู่ในตำแหน่งราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภนะแล้วเดี๋ยวพอ หลังวันที่สามสิบเอ็ดก็คือวันที่หนึ่งมกราครับเขาก็จะย้ายอีกสองเดือนนะครับประมาณสองเดือนเขาก็ย้ายไปราศีเมษนะฮะเนี่ยมันจะไปเรื่อยๆเมษแล้วไปมีแล้วไปอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสองเดือน เราก็ต้องให้รู้ว่า ดวงชะตาแต่ละคนเนี่ยก็แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าเออจริงดาวพระเกตุมาเนี่ยมันช่วยเสริมให้เราดีขึ้น หรือว่ามันช่วยซ้ำกระทืบ ให้เราแย่ลงนะครับบางทีมันก็ต้องดู ดวงรายคนนะครับดูดวงแต่ละคนนะฮะแต่ถ้าเราเห็นว่าการพยากรณ์แบบ ในคลิปนะครับต่างๆว่าเป็นราศีฮะราศีนั้นราศีนี้นะครับจริงๆเขาก็เอาไว้ดูแบบคร่าวๆโดยทั่วไปนะฮะแต่ถ้าจะดูละเอียดจริงๆเลยว่าเขาเสริมหรือเขาซ้ำอันนี้ก็อย่างที่บอกว่าก็ต้องดูเฉพาะคนมากกว่านะครับนี่คือเรื่องคร่าวๆนะฮะกับดาวพระเกตุนะครับในคลิปนี้นะโอเคนะครับ ก็น่าจะ หมดในเรื่องของดาวพระเกตุนะฮะใครที่ผมจะเอาไปลงนะครับใน playlist นะครับใน Nut Academy นะฮะถ้าใครที่จะรู้เรื่องดวงชะตานี่ผมไม่ได้แบบสอนเรื่องดวงชะตานะฮะอันนี้เราให้ฟังแบบคร่าวๆทั่วไปนะฮะคนทั่วไปก็ฟังได้นะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงนะฮะผมก็จะไปลงใน Nut Academy ครับใครที่อยากรู้เรื่องของดาวต่างๆหรือว่าการพยากรณ์ต่างๆโดยทั่วไปคร่าวๆนะฮะก็ลองไปดูใน playlist นะครับใน Nut Academy ได้นะฮะผมก็จะลงเรื่องต่างๆเอาไว้นั้นด้วยนะครับไปแล้วครับโชคดีครับสวัสดีครับ